ตุงตุงแฟมิลี่
Tung Tung Family.
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเรามาที่
อ๋อค่ะ
อันซองฟาร์มแลนด์อีกแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะเป็นช่วงของดอกคอสมอสนะคะ มีดอกไม้ใหม่ที่ไม่ใช่ดอกทานตะวันแล้วนะคะ คือวันนี้อยากให้ดูรถค่ะ เยอะมากวันนี้คนเยอะมาก
วันนี้
รถเยอะมาก ต่างจากรอบที่แล้วที่เรามานะคะ ก็ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ ว่าวันนี้มีดอกไม้อะไร เดี๋ยวจะพาไปดูกันค่ะ แวะซื้อน้ำกันก่อนฮะ เดี๋ยวเดินเข้าไปข้างในไม่มีร้านขายของค่ะ
Good boy, walk, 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 good boy, good boy, away, away는 왼쪽으로 돌아갑니다. 왼쪽으로 돌아.
โอ้
아, 네, 우리 양들이 저한테 오기까지 십 초도 채 걸리지 않습니다. <laughs> 어? 저기 있는 양들 너, 어, 얘 왜 거기 갔니? Away, away, good boy. 럭키야, 쟤들 데려와야지. Look back. 왜 쟤도 안 데려올 거야? Come by, come by, come by.
아, Indian peacock.
นกยูง
The spread uh,
อืม I
wing.
I know. ว้าวโอ้นกยูงสีขาวฮะ
어, 인사해요. 아, that target electronic.
อืม อืม อู้ 기분 어땠어?
더워요. Lord.
วันเอ้ย
So many sunshine.
<laughs>
Burning skin.
นี่ครับ เราเดินมาถึงจุดชมคอสมอสนะฮะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูค่ะ
아, 너무 좋아.
อืม
어, 사람 되게 많네.
อืม นี่ครับ โอ้ สวยอ่ะ <laughs> กำลังหาช่องที่ไม่มีคนนะคะ เพื่อที่จะถ่ายรูปนะ นี่ มันมีรุ่นถัดไปอีกนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมารอบนี้ไม่ทันนะคะ สามารถมามารอบอื่นได้นะคะ เพราะมีสำรองฮะ
Mm, something
อืม grow up
about cheese flower.
same same flower but
What's late?
little late. 이름이 뭐야? 몰리.
Yearly
몰리.
last year.
몰리. นี่ครับ มุลลี เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันค่ะ
<laughs> I'm going.
อืม เนี่ย
이뻐 여보?
ฮะ
이뻐?
เออไม่รู้
It's not.
Not too many.
라벤더 아니야.
อันเนี้ย เอาค่ะวันนี้นะคะที่อันซองฟาร์มแลนด์นะคะ ตอนนี้ก็คือมีแค่ 이름이 물 물해 물해 พริงเป็นหญ้าหญ้าสีชมพูเนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นดอกคอสมอสนะคะ ตอนนี้ก็คือมีแค่สองอย่างนี้เนาะงั้นเราขอตัวขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย